นี่ไง
โอเค ใบนี้เป็นใบสุดท้าย highlighter แม่คิดว่ามันเป็นใบแรกของเมืองไทย
อุ้ย
คือต้องบอกว่าอ่ะ unbox กันเลยไหมแล้วจะเอาอธิบายให้ฟัง
อ่ะได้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 
โอเค เริ่ม ทุกใบที่ limited เนี่ย ข้างในมันจะไม่ขาวไม่ใดๆมันชื่อรุ่นว่าปิกนิก
ใช่ อ่ะมันพิเศษยังไงใบนี้ ปิกนิก
แต่ว่าที่มันพิเศษใบนี้ คือมันเป็นปิกนิกที่เป็น Birkin แม่คิดว่ามันเป็นใบแรกของเมืองไทย
ไฮสมาฮาไล หุย
เริ่มกลัวว่ะพันเลยได้ไหมอะ
ฉันกำลังพูดว่าตอนแรกฉันปิกนิกฉันคิดว่าชื่อดูเป็นมิตรนะดูเข้าถึงง่าย
ราคาไม่เป็นมิตร ใบนี้สนนราคานอน
หุย
ตอนนี้เกือบ6แล้ว เกือบ6แล้ว
หุ
และคาดว่าจะ7ในอีกไม่ช้า
ย
เนื่องจากผลิตออกมาน้อยมากและติดโอมิครอนดังนั้นเนี่ย
โอ้
ตัว Factory ของฝรั่งเศสอะค่ะ ก็ต้องหยุดรายการผลิตในระดับหนึ่ง เมื่อ demand มากขึ้น
ค่ะ
supply น้อยลงราคามันก็จะแรงขึ้น
ค่ะ
หมอเชื่อว่าในอีก 3 เดือน ใบนี้จะแตะที่ 7 ค่ะ
โอ้
ให้แจ็คกี้ลองวิเคราะห์ว่าทำไมมันถึงชื่อปิกนิก
ย ตรงนี้ไงมันเป็นสันสานนี่ไง โอ
เป็นก้ระเป๋าหวายที่ราคาแตะเท่าฮีมา
ย หนูได้ยินใช่ไหมลูก หนูได้ยินใช่ไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะหรือว่าถ้าอยากจะดูคลิปอื่นๆดูได้ทางนี้เลย